แอดมินมีกลุ่มแนะนำนะครับเป็นกลุ่มที่จะมีคอลัมนิสต์มากประสบการณ์นะครับแล้วก็สายลับจับบอลเด็ดคอยวิเคราะห์บอลแบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ สาม แซด เอ บี เอฟ สี่ ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City เริ่มต้นกันที่เลสเตอร์ได้อะไรจากโค้ชใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เห็นได้ชัดว่าสถานการณ์ฝึกแห่งใหม่เอี่ยมของเลสเตอร์และก็ระเบียบวาระการประชุมที่วางแผนกันมาดิบดีกำลังดึงดูดผู้คนที่มีความสามารถไม่ใช่แค่นักกีฬาแต่รวมถึงโค้ชเนื่องจากมีรายงานว่าพอลแม็กซ์กินเนตนะครับอดีตโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจเลสเตอร์ตั้งแต่ที่ก่อนเขาเนี่ยจะร่วมงานกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษแม็กกินเนตเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเตรียมนักเตะฟุตบอลอายุน้อยเข้าสู่ทีมชุด ยู ยี่สิบสาม และหากเขาเข้าร่วมงานกับเลสเตอร์เขาจะดูแล ยู เก้า ไปจนถึง ยู สิบแปด นอกจากนี้เวสมอร์แกนอดีตฮีโร่ของเลสเตอร์กล่าวถึงภาพยนตร์เกี่ยวกับชัยชนะอันน่าทึ่งของเลสเตอร์เกือบปีตั้งนับตั้งแต่ที่เลสเตอร์นั้นชูถ้วย Premier League ในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาตามการรายงานและเรื่องราวต่างๆในช่วงเวลานั้นคาดว่าภาพยนตร์มีส่วนร่วมและส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของวาร์ดี้ในฐานะผู้เล่นทำลายสถิติและเป็นหนึ่งในเรื่องคนสำคัญร่วมกับนักแสดงคนอื่นอย่างเช่นโทมัสลอและก็ไอริสเอลบามาเป็นต้น สำหรับข่าวต่อมาโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับมีส่วนร่วมประตู สิบห้า นัดติดต่อเท่ากับวาร์ดี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์มีโอกาสทำสถิติขึ้นนำเป็นผู้นำเดี่ยวในการทำประตูไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือแอสซิสต์หลังจากที่ทำทั้งหมด สิบห้า นัดติดต่อกันให้กับ liverpool เท่ากับวาร์ดี้โดยหากทำเกมต่อไปนะครับจะเป็นการทำลายสถิติทันทีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับแนวรุกตัวเก่งของ liverpool สามารถทำผลงานที่เกี่ยวข้องกับประตูไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือการแอสซิสต์ให้กับคนอื่นทำประตูเป็นนัดที่ สิบห้า ติดต่อกันเท่ากับวาร์ดี้ดาวยิงของเลสเตอร์ซิตี้นะครับหลังจากที่จัดการซัดอีกหนึ่งประตูให้กับหงส์แดง liverpool ในเกมที่ชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สามหนึ่ง ในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเกมที่แอนฟิลด์นั้นเนี่ยทัพสาลิกระดงนะครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากจอห์นโจเชลลี่อดีตแข้งในถิ่นเมอร์ซีไซด์นาทีที่เจ็ดครับแต่หลังจากนั้นครับเจ้าบ้านเขาบุกไปใส่อย่างหนักจนยิงแซงสามลูกรวดจากดิโอโกโซตานาทีที่สิบเอ็ดซาร่านาทียี่สิบห้าและก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จากลูกยิงไกลสุดสวยนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ครับส่งผลให้คว้าสามแต้มอันล้ำค่าเท่านั้นยังไม่เพียงพอครับดาวเตะชาวอียิปต์รายนี้ยังสร้างสถิติมีส่วนร่วมกับประตูกับต้นสังกัด สิบห้า เกมเท่ากับวาร์ดี้หัวหอกจอมเก๋าจิ้งจอกสยามทำไปถึงที่ สิบห้า แมตช์ติดต่อกันเช่นกันตั้งแต่เดือนสิงหาคมธันวาคมปี สองพันสิบห้า ตั้งแต่เขาอายุ ยี่สิบเก้า ปีซึ่งยังมีลุ้นในการทำสถิติใหม่ขึ้นเป็นผู้นำเดี่ยวแต่เพียงผู้เดียวหากซาร่ายิงหรือแอสซิสต์ในการบุกไปเยือนท็อตแนมสเปอร์นะครับวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ท้ายสุดนั้นเนี่ยซาร่าก็ไม่สามารถยิงได้นะครับในนัดนี้ ส่วนนักเตะที่อันดับรองลงมาได้แก่สแตนคอลิเมอร์ครับดาวยิงตำนานของ liverpool ที่ สิบสอง เกมติดต่อกันส่วนเอนดิโคครับอดีตศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเซซุสโอซิลครับอดีตกองกลางของอาร์เซนอลทำสถิติเท่ากันคือ สิบเอ็ด นัดติดต่อกันชัยชนะของเดอะเรสในเกมล่าสุดทำให้พวกเขาเนี่ยมีเพิ่มขึ้น สี่สิบ คะแนนส่วนอีกทีมเนี่ยคู่แข่งลุ้นแชมป์อย่างเชลซีเกิดฟอร์มสะดุดนะครับเปิดบ้านทำได้เพียงเสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง และก็มีเพิ่ม สามสิบเจ็ด แต้มรั้งอันดับที่สามเหมือนเดิมตามหลังหงแดงห่างเป็น สาม แต้ม ข่าวต่อมาครับ Premier League ประกาศยืนยันเลื่อนเกมคู่ระหว่างเอเวอร์ตันกับเลสเตอร์ซิตี้ที่กูดิสันพาร์คในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาออกไปอย่างแน่นอนแล้วนะครับหลังจากที่ทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินมีโปรแกรมในการบุกไปเยือนเชลซีในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเนื่องจากติดโควิด สิบเก้า นะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับส่งผลให้ Premier League เนี่ยตัดสินใจเลื่อนเกมที่ทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับอย่างแน่นอนแล้วโดยมีการแถลงการยืนยันนะครับก่อนหน้าที่ราฟาเอลเบนิเตสจะคุมบู๊กับสิงห์บลูในคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ธันวาคมเพียงไม่กี่นาทีอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าเอเวอร์ตันนั้นเนี่ยจะเป็นเพียงไม่กี่สโมสรในลีกสูงสุดของอังกฤษนะครับที่ยังไม่ปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องการติดโควิด สิบเก้า แต่พวกเขานั้นปราศจากนักเตะตัวหลักไปพร้อมๆกับหลายรายเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บแต่สำหรับการตัดสินใจใส่ชื่อตัวสำรองในเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับแค่เจ็ดคนทั้งๆที่มีโควต้าแปดคนนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับในแผนตัวสำรองของทีมตราลูกอมเนี่ยยังมีนายทวารถึงสองรายนะครับแล้วก็มีนักเตะวัยรุ่นถึงสองรายคือลูอิส บรอบบินและก็ไทเลอร์ออนสยาโกครับในขณะเดียวกันครับในแผน สิบเอ็ด คนแรกที่ดวลกับสิงห์บลูเชลซีครับยังมีจารดอาร์ทรานเวตกองหลังวัย สิบเก้า ปีถูกส่งลงสนามอีกต่างหากนะครับในขณะที่เอลิสซิมครับกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีได้ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่เนื่องจากว่าริชาลิซอนนะครับล้มเจ็บตามโดมินิกคันเวอร์ลูวินนะครับไปอีกรายหนึ่งในขณะที่เดมรอยเกรครับไม่มีชื่อลงเตะกับเชลซีโดยยังไม่มีการรับแจ้งสาเหตุว่าเขารับบาดเจ็บเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่าเนื่องจากเกมระหว่างเอเวอร์ตันกับเลสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับ Premier League ยังได้ประกาศเลื่อนเกมในวันเสาร์เพิ่มอีกสามคู่นะครับได้แก่เซาท์แฮมป์ตันกับเบรนท์ฟอร์ดวัตฟอร์ดคริสตัลพาเลซและก็เวสต์แฮมพบกับนอริชซิตี้นะครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ติดตามคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ แอดมินมีข่าวดีบอกกับแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับผู้ที่จะมี plan ในการไปเที่ยวสิ้นปีนี้นะครับ ถ้าอยากจะลุ้นรางวัลนะครับในการแจกที่พักรีสอร์ทที่เขาใหญ่นะครับรวมถึงบัตรเติมน้ำมันฟรีนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาทสามารถสอบถามรายละเอียดนะครับหรือสนใจที่แอดไลน์นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับ